สวัสดีครับ STYLE HUAHIN ONAIR ครับ ออฟโรด camping cooking lifestyle ครับ วันอาทิตย์วันที่สองนะครับ เช้า ไม่เช้าแล้วครับเก้าโมงครึ่งนะครับ ผมก็อยู่ที่วัดท่านางเลิ้งเหมือนเดิมนะครับ ออฟโรดการกุศลนะครับ เนี่ยครับ นี่ก็จะเป็นซุ้ม ของชมไพรนะครับ มีรถของช่างป้อมนะครับ เนี่ยฮะ ก็ พร้อมจะลงแล้วครับ วันนี้ก็เช็ครถกันอยู่นะครับ รถที่หมอ เมื่อคืนท่อเส้นไหนพี่ระเบิด
ครับพอละระเบิดไปแล้ว
ท่อไหน
อ่า
มองไม่เห็น
นี่ไง
อ๋อ ตุ่มเลย โอ้ยนี่ฉีก
ฮะ
ฉีกไง
ปุ้มเลยอะ
โอ้ได้หรอจริง
อะไรอ่ะ
พี่โอ๊ตเป็นไงบ้างครับพี่โอ๊ต
นะ โอ้
ไม่เติมอ่ะเมื่อคืนเนี่ยเติมเปล่า
เติมไหม ไม่ได้เติม
โอ้โห
ท่ออินเตอร์หลุดโอ้โห
เติม เออฮะ
ท่ออินเตอร์มันหลุดหลุด
รถว่าแล้วทำไมมันปุ๊บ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 
สั้นไหม สั้นไง
ไม่ไม่เลื่อนเนี่ย
ขยับแต่ได้หลุด
อะไร เฮ้ย
ไม่มีแรงรถไม่มีแรง
โอ้
แต่คนน่ะยังแรงว่ะ
ฮะ
คนน่ะแรง
กดอะไร อ๋อแน่นอน เตรียมพร้อมครับ เตรียมท่อท่อน้ำ เมื่อวานเมื่อวานถ้าเผื่อเราเราเราเข้าปุ๊บนี้ก็ มีติดชิงหรือว่า มีชิงไหม มีใช่ไหม อ๋อ
เออวันนี้ก็มีสิทธิ์นี่
ฮะ
วันนี้ก็มีสิทธิ์มีสิทธิ์อยู่
เหรอ มีติดเหรอ เมื่อเมื่อคืนเมื่อคืนนอนนี่ป่ะเนี่ย
เออ แน่นอน
นอนที่รีสอร์ท ดูดีครับแรงไม่แรงไงดูใส่เสื้อกลับด้านด้วยอ่ะ
เออไม่เดี๋ยวอันนี้มันเลอะเดี๋ยวกลับข้างในมันสะอาดไง
อ๋อ อันนี้รถที่อู๊ดนะครับ อะไรอะไรอะไรหลุดนะเมื่อคืน
ท่ออินเตอร์ครับท่ออินเตอร์หลุดแล้วก็ดูดขี้โคลนเข้าไป
ทอยเตอร์ โอ้โหหลุดหลุดไม่พอดูดที่คอนเข้าไปด้วยจบข่าวกูว่าทำไมปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่ะ ก็ โอ้โหแม่ ไปแล้ว เดี๋ยวครับ พี่อู๊ดท่ออินเตอร์หลุดนะครับ มา อันนี้ครับของพี่เขียวนะครับพี่เขียวปกติดีนะครับ พี่เขียวโอเคปกติดีนี่เมื่อวานไม่มีปัญหาเลยใช่ไหม
ผ่านครับผ่าน
นี่ เฟี้ยวอยู่คันเดียวเลยเนี่ย
เนดีเนดีเนดีก็มีชัยไปกว่าครึ่ง
เน
ไม่ไม่ไม่
รับด้วยครับรับด้วยครับ
เนอะไร
ถ้าแข่งสนามที่ไม่ใช่ที่วัดเขาจะเรียกเนถ้าแข่งสนามที่วัดเขาจะเรียกเนน
เน เนนเหรอ
ยังไม่ถึงพระ
เหรอ หรือว่าเนละ
เล่นดีๆนะในอยู่ในวัดในวานะเล่นดีๆนะ
ก็เมื่อวานก็นั่นแหละครับตามสเต็ป
เออ
ของเราคือรถเราพร้อมแต่ว่าวินเรามันเป็นรุ่นคุณปู่
นะ
ตอนนี้เราจะหาสปอนเซอร์สักสามสี่เจ้านะครับ
เออ แสน อ๋อหรือว่าสามสี่แสน
ผมขอไม่เยอะ
เออ
สองแสนห้า เพื่อเอาวินมาติด
เออใช่ใช่
ตอนนี้คือรถเรา จบกันหมดแล้วครับมีปัญหาเรื่องวินเราสู้เขาไม่ได้ในเรื่องวินครับ
อืม เรื่องวินอย่างเดียว ใช่ใช่ เสียเปรียบเยอะ
เราเสียเปรียบเรื่องวินเพราะวินเรายังเป็นวินคุณปู่
ใช่
ก็รอพี่เจี๊ยบมาใช่ไหม
ซึ่งของ เราพี่เจี๊ยบมาเดี๋ยวพี่เจี๊ยบเขาจะบริจาควินจรวดให้เราสามตัวครับ
วินอะไรพี่สองมอเตอร์แล้ว
วินจรวดอ่ะ
วินจรวดติดยังไงวินจรวดมันไม่มีเกียร์
เออ
อ่าแกบอกว่าเป็นวินไฟฟ้าวินจรวด
มามาพี่เจี๊ยบมาพี่เจี๊ยบรีบเดินทางนะพี่เจี๊ยบ ฝากถึงพี่เจี๊ยบด้วยพี่เจี๊ยบรีบเดินทางนะ พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบโคศกหรือพี่เจี๊ยบเราพี่เจี๊ยบเรานะพี่เจี๊ยบเรานะ
เดี๋ยว เราไม่รู้อะเนี่ย เดี๋ยวเราคู่ไหนเนี่ย
ลงว่าประเภททีมก็นู่นแหละพี่ท้ายเพื่อนเหมือนเดิม
เหรอ
แต่ว่าเดี๋ยวรอเชียร์ช่างป้อมช่างป้อมเขาจะมีสองรุ่นมั้ง
อ๋อโอเคติดตามชมครับ
ครับผม
นี่ครับเขียวทีมเบอร์ห้าสาม พร้อม
โอ้ ตอนนี้เอาพักเต็มเลยไง แล้ว น้ำอ่ะ
อ่า
แม่น้ำยังไงไปติดตลาดแม่น้ำ
คู่แรกก็จะเริ่มแล้วนะครับ รอบเดียวนะครับ นี่นะครับ อ๋อนี่รุ่นไลท์คอนะครับไลท์คอนะครับ พี่กะเหรี่ยงกับ กับเอ่ออะไรเนี่ย
หรืออาจจะเอาปีกนกมาวิ่งขั้นระหว่าง light core กับ hardcore ปีกนกเตรียมตัวไว้ด้วยนะครับ ระหว่างกาญจนบุรีกับเพชรบุรีครับกาญจนบุรีคันสีน้ำเงินเพชรบุรีคันสีฟ้า คุณเรือสีฟ้าครับรถคันเล็กกว่าครับเหลืองคุณกระเหลืองครับ เป็นรถใหญ่ของเพชรบุรีครับ เจอกับท่ากระดูกออฟโรดครับกาญจนบุรี ทางนี้ค่อนข้างจะโอ้โหนี่นะ รอบที่สองจะมีการใช้
ดินเริ่มเหนียวอะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ รอบเดียวครับจบเข้ามาแล้วครับเตรียมกดเวลาแล้วหรือยัง เอาละครับวิ่งครับวิ่งกดเวลาหกล้มเจ็บที่ทุกขาด
นี่นะครับ
มีกีบการ์ดมีกีบการ์ดกันแล้ว
นี่ก็เรียบร้อยนะครับหนึบเลยครับลงมาตรงนี้ดินเหนียวนะ ลงมาปุ๊บดินหนึบเลย
คู่ต่อไปเตรียมตัว เดี๋ยวต้องรอก่อนนะครับ ลูกไม้เสียโบ้รถติดลมไปแล้วครับ มีวิ่งใช้วิ่งได้นะครับเราไม่ได้ห้าม มีวิ่งใช้วิ่งได้ เดี๋ยวจะต้องสลับข้างกันอยู่แล้วครับ คู่ต่อไปเตรียมตัวนะเตรียมตัวไว้หมายเลขที่วิ่งต่อไปหมายเลขสี่สิบห้ากับหมายเลขเก้าสิบสองนะครับเตรียมตัว ในรุ่นของไลท์คอนะครับ
ไหลอยู่นู่นก็พี่ฉุยไฮวินนะครับเนี่ย ก็ เพื่อนๆก็ไปติดตามเพจ ของพี่ฉุยได้นะครับพี่ฉุยไฮวิน
กรรมการไปทอดไก่มา แล้วก็ไม่เอามาฝากผมเลย ใจร้ายจริง
ฮัลโหล ก็ไปตายที่
คนทอด
ที่ปิ้งปิ้งปิ้งอย่างเงี้ย
อย่างครับ ที่ โอ้ทำไปทำห้านาทีครับไม่เป็นไร มาแล้วรอดมาแล้วรอดมาแล้วครับ ยืนตัดหน้ารถได้ครับไม่เป็นไรครับ จะไม่ขึ้นครับไม่เป็นไรเดี๋ยวจะขึ้น แหมแล้วก็รับตรงที่มันลื่นๆตรงนี้ก็ด้วยแห้งๆหน่อยไม่วิ่ง เดี๋ยวจะเข้ามาในส่วนของการกดเวลาครับ อภิศักดิ์ครับลูกชายเสียโป้ อนาคตไกลครับคนนี้ ถ้าพ่อมีตังค์เยอะเตรียมทำรถเพื่อเปล่าเพื่อให้วิ่งแล้วอยู่แค่
โอ้โห
ชั้นปสอง ลูกชายเสียโป้ครับ ลงหมดเวลาไม่เป็นไรหมดเวลาก็ไม่เป็นไรเล่นตามเกม ทำจะทำห้านาทีครับ โอ้โห
เดี๋ยวเชือดให้ดู
นี่ นี่ก็
ต่อไปครับหมายเลขสี่สิบห้าชุดแดงปากมา
<laughs> นี่
เจอกับหมายเลขเก้าสิบสองครับ
กลุ่มของเอ่อ
วัฒนะ วิวัฒนะครับสู่ช่างตา
เอาเอามุดเร็วจะวัด จะซ่อมสนามก่อน
มาแล้วครับคู่ต่อไปนะครับ
เดี๋ยวเราคูไหนเขามั่งดิ